ลมหนาวพัดวีวีพี่น้องมื้อนี้ยายจิ๋วอยู่หน้าเด้อค่ะเด้อ ลงมาให้มาหน้าพี่น้อง มาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำพี่น้องเขาทอกแล้ว มาแวะมาเอาหมากตำยานพี่น้องมาสิได้หมากตำยานแท้บัด เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง เอาไปกินจัก คูกันนะพี่น้อง เอาจักบ่ทันได้แก่พี่น้องมันกินได้อยู่ เอาจักสี่หน่วยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ใส่นอบานนี่เหียบใส่นอบานนี่ เสียงปลาบ่อนพี่น้องเสียงปลาบ่อน เสียงปลาบ่อนในสระ ปลาลงปลาลงพี่น้องใกล้จะได้เกี่ยวเขาแล้ว ไว้มือนี้ก็ ยายจิ๋วสิพาไปเบิ่งพันธุ์เขาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เขาพันธุ์หยังแน่เขามีหน้าตาเป็นแบบใด ระยะเวลาการเกี่ยว มือใด อ่าเดี๋ยวสิพาชมเด้อค่ะเด้อเพราะว่าบาง บางเทื่ออ่าเพื่อนบางคนอาจจะบ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่เคยเห็นไร่เห็นนาเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ เดี๋ยว ไอ เห็นเหลืองๆนี่ก็คือ ข้าวมะลิค่ะข้าวมะลิดอเนาะ ข้าวมะลิ ว่าอันนี้เท่าพอแล้วใส่ตุงไว้พี่น้อง สงสัยเรามายามแล้วล่ะ ยายจิ๋วมาที่หลังแล้วเนาะ อันนี้ก็คือข้าว ข้าวมะลินะคะ ข้าวมะลิมีสองอย่างพี่น้อง อันนี้คือดอดอหมายถึง เขาจะแก่เร็วเนาะ เหลืองแล้วอีกบ่ถึงอาทิตย์ก็ได้เกี่ยวพี่น้องอีกประมาณสิ้นเดือนนี่เขาเขาดอนี่สิได้เกี่ยวเนาะ หรือบาง บางเทื่อก็ถ้าใส่ไอ้ถ้าถ้าปลูกปลูกไว้โดนก็ตอนนี้ก็กำลังเกี่ยวอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ บัดนี้หันมาทางนี้พี่น้อง สิเป็นมะลิใหญ่เนาะบัดนี้ อ่าอันนี้เป็นข้าวมะลิใหญ่เนาะค่ะเนาะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวสิพา พาไปเบิ่งฝั่งนั้นเนาะ พาไปดูฝั่งนั้นนะคะ ดอกกับใหญ่มีแนวต่างกันแบบใด ต่างกันก็คือระยะเวลาเกี่ยวพี่น้อง แล้วก็ แต่ว่าเวลาไปขายนี่ก็ราคาก็ ก็บ่เกินกันดอกพี่น้อง ราคาอยู่ในระดับเดียวกันเนาะ เพียงแต่ว่าตัวดอนี่ ตามที่ยายจิ๋วกินเบิ่งเนาะ ตัวดอนี่สิ สิบ่ค่อยหอมซ้ำตัวข้าวมะลิใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้สิพามาเบิ่ง ข้าวกอขอหกพี่น้อง ข้าวกอขอหกนี่ก็คือข้าวเหนียว เมื่อกี้มะลินี่ก็เป็นข้าวเจ้าเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวนี่ เวลามัน ออกมานี่เนาะห่วงมันนี่สิเป็นสีดำพี่น้องเห็นปะ เม็ดมันสิออกสีน้ำตาลเนาะออกสีคำๆจักหน่อยเนาะพี่น้อง อ่ะขอเด็ดไปห่วงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เขา สุดลูกหูลูกตา กำลังงามพี่น้อง กำลังออกห่วง โอ้ยหน้าไผก็งามพี่น้องเอ้ย มึงดูพี่น้อง งาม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  จ้ะงามหลาย เฉียงหน้าหน่อยยายจิ๋ว อันนี้เป็นถนนถนนในหน้าด้วยพี่น้องบ่เป็นถนน บ่เป็นถนนหลวงถนนในหน้าเนาะ บ้านนี้ เดี๋ยวยายจิ๋วสิพาไปเบิ่งข้าวเจ้าแดงเนาะบ้านนี้ เดี๋ยวสิขอเก็บรวบรวมพันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะค่ะข้าวเจ้าแดงอยู่หน้าอีกทุ่งนึงเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋วก็เอาสามล้อมาหน้าพี่น้อง ขนไอ้ปุ๋ยพืชสดมาใส่ให้ใส่หน้าพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ มีดอกไม้ให้เก็บไปพร้อม ผักเกษตร เอาไปกินกับส้มตำพี่น้อง อันนี้เอาไปทำมาหากินพี่น้องหุ่นหุ่น หุ่นพี่น้องหุ่น เอาบัดนี้พี่น้องเดินทางมาถึงแปลงที่ปลูก เอ่อข้าวเจ้าแดงเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ เม็ดมันจะเป็นสีแดงเพราะนี่เอิ้นข้าวเจ้าแดงเนาะน้ำเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง ว่าตรงนี้เป็นจะเป็นหน้าตีนบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เป็นทุ่งหน้าตีนบ้านใกล้ๆบ้านนะจ๊ะ เนี่ยค่ะเป็นอันนี้ก็เป็นฝั่งตรงข้ามนี่เป็นหน้ายายจิ๋วเนาะ นี่ค่ะ เป็นตีนบ้านพี่น้อง นี่ค่ะเป็นห่วงแบบนี้เป็นสีแดง เป็นข้าวเจ้าแดงเนาะพี่น้องเนาะ ไปจ้ะเดี๋ยวพาไป เข้าไปใน หน้ายายจิ๋วจักหน่อยเนาะพี่น้อง ชมเขาชมน้ำพี่น้องเอ้ย อ่อนซ่อนหลายปีเนี่ย อัน ที่แรกก็แรงๆเนาะพี่น้องต้นปีเนาะบัดปลายปีมากอะช่วงดำหน้าแล้วโอ้ยฝนตกพายุลูกนั่นลูกนี่ เฮ็ดให้เขางามพี่น้องจนล่มมึงดู ล่มหลายก็บ่ดีเด้บัดนี้พี่น้องอันนี้บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเด้พี่น้อง คือยายจิ๋วสิบ้านบางๆเท่าเดียวเนาะเพราะว่าหน้าตีนบ้านนี่มันสิ มันสิงามแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเราก็ต้องใส่ให้เขาแตกกอเนาะพี่น้อง นี่เบิ่งค่ะ อ่อนซ่อนหลาย หน้าบ่ถึงไรเด้พี่น้องนี่ บ่ถึงไรค่ะโอ้ย งามงามงามปีนี้พี่น้อง มานี่บ่เป็นหยังได้พี่น้องกะสิมาเก็บดอกไม้ไปเฮ็ด กระทงนำพี่น้อง ทำกระทงให้เพื่อนๆชมนะคะ เป็นแม่ค้าเก่าตัวพี่น้องแม่ค้าแม่ค้าขายกระทงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาดอก ลีลาวดี วัตถุดิบเยอะพี่น้อง คืออยู่สูงแท้ละ อันนี้ก็ได้เด้พี่น้องเนี่ย ดอกอัญชันนี่ก็ได้ สวยเหมือนกันนะ ดอกอัญชันนี่ก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องกระทงนี่ จินตนาการไปเด้อพี่น้องการแต่ง การแต่งดอกไม้เนาะ ดอกอัญชันค่ะ เก็บอันละเล็กละหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยงามอัญชันก็ได้ งาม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 พี่น้อง เดี๋ยว หาวิธีเอาดอกลีลาวดีก่อนพี่น้อง ค่อยกระจ้องเอาตัวพี่น้องหอมหอมดอกลีลาวดีก็ได้งามเนาะพี่น้องเนาะ ตืมอีกจักน้อยพี่น้อง ราคาบัตรเนี่ย เอาจ้าบัดนี้ สิมาเว้า อัน ข้อดีข้อเสียให้ฟังเนาะพี่น้องเกี่ยวกับข้าวเนาะอันนี้ก็คือพันธุ์ที่ยอดนิยมในหมู่บ้านยายจิ๋วเนาะที่เพิ่น อ่าปลูกปลูกส่วนหลายเนี่ยก็คือข้าวกขหกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ปลูกหลายอีหลีเพราะว่า ภาคอีสานเฮากินข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนี่ยแทบทุกหลังคาเรือนนี่ปลูกข้าวเหนียว บัดนี้ข้าวเหนียวนี่ ข้าวนี่แต่ละอย่างนี่มันสิต้องใส่น้ำในการเฮ็ดเฮ็ดให้ข้าวแก่นะพี่น้องต้องใส่น้ำหลาย ข้าวเหนียวนี่เพิ่นสินิยมเอาไปใส่ในไร่ที่ น้ำแช่ดีน้ำลุบบ่แม่นหน้าดอน เป็นหน้าลุบหน้าหน้าแช่น้ำนะพี่น้อง ถ้าหน้าเขิน ถ้าหน้าเขินนี่ก็คือสิเป็นข้าว อ่าข้าวเจ้าดอตัวนี้ แล้วก็ ข้าวข้าวเจ้าแดง อันนี้ข้าวเจ้าใหญ่ ข้าวเจ้าใหญ่ ข้าวเจ้าดอนี่อีกประมาณ อันนี้ก็สิว่างสิ้นเดือนนี่แหละพี่น้องที่ได้เกี่ยวเนาะ ข้าวเจ้าดอกับข้าวเจ้าแดงนี่สิ้นเดือนพร้อมกัน ตัวนี้ ตัวนี้อีกประมาณ วันที่อ่า วันที่เจ็ดฮอดสิบนี่อ่าวันที่สิบนี่พฤศจิกาเนาะตัวนี้สิ ส่วนหลายนี่เขาเจ้าสิเกี่ยวนี่วันที่สิบสิบห้านี่พี่น้องสิบสี่สิบห้านี่เขาก็ขอหก นี่พี่น้อง อ่า เขาก็ขอหกเนี่ยเนาะ มันสีอ่อนสีนุ่มพี่น้องถ้าเฮาเฮ็ดหน้าบ่ป่นนี่นี่เขาก็ขอหกสีอ่อนสีนุ่ม ตัว ข้าวเจ้าข้าวเจ้ามะลิใหญ่นี่สีหอม สีหอมติดดังสีฉุนเลยนี่คือเป็นตัวที่แบบว่าที่ว่าส่งออกนอกเนาะที่ขายส่งออกเมืองนอกนี่พี่น้องตัวนี้ ตัวนี้มะลิคือกัน เพียงแต่ว่าความหอมมันสีหน่อยก็ตัวนี้ อ่าโอเคเนาะพี่น้อง ข้าวเจ้าแดงนี่เพิ่นนิยมปลูกอ่าปลูกบ่หลายแต่ว่าเพิ่นต้องปลูกหนึ่งไก่ตีมักกินเนาะพี่น้องนี่เพิ่นสิซื้อไปให้ไก่ตีสอง ข้าวปุ้น เพิ่นนิยมสิเอาข้าวเจ้าแดงนี่ไปเฮ็ดข้าวปุ้นพี่น้องเพราะว่าแป้งมันสิเหนียวหนึบ อ่าสิขึ้นฟูสิเหนียวหนึบนี่ตรงข้าวเจ้าแดงเนี่ยถ้าได้แป้งแป้งข้าวเจ้าแดงเนี่ยโอ้ยสุดยอดข้าวปุ้นนี่พี่น้อง ข้าวปุ้นสมัยผู้เฒ่าเก่าเฮานี่เพิ่นก็พากันปลูกข้าวอันนี้ล่ะพี่น้องไว้หลายๆอ่า นี่คือ อ่าสี่สายพันธุ์ สี่สายพันธุ์หลักๆก็คือสามสายพันธุ์ตัวนี้ อ่าคนสิปลูกตลอดอันนี้คือหน้าเขินพี่น้องหน้าเขิน หน้าหน้าบ่เขินน้ำก็ปลูกได้ถ้าเฮาอยากคือเฮามีเวียกมีงานแบบว่า ธุระหลายจังซี่อยากเกี่ยวข้าวแล้วก่อนเนาะหน้าทุ่งใหญ่จังซี่เพิ่นก็สิแบ่งเป็นสองอย่างคือว่า เอาข้าวเจ้าดออ่าเกี่ยวตอนหนึ่งแม่นบ่ล่ะ แล้วก็ข้าวกอขอน่ะเกี่ยวอีกเวลาหนึ่งเพราะว่ามันถ้าเฮาใส่อย่างเดียวนี่มันสิเกี่ยวบ่ทันพี่น้องเพราะว่าเฮาก็นิยมเกี่ยวมือเนาะพี่น้องเนาะสมัยนี้ อ่า ที่ผ่านมาเนาะแต่ต่อไปก็อาจสิเกี่ยวรถอาจสิ อันการเฮ็ดนาอาจสิเปลี่ยนแปลงจากนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะเป็นสี่พันธุ์ที่แถวบ้านยายจิ๋วเนาะ อ่านิยม ปลูก มีอีกพันธุ์หนึ่งเป็นข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียวมีพันธุ์เดียวเนาะพี่น้องที่นิยมปลูกอีกพันธุ์หนึ่งคือข้าวเหนียวกขอซีแต่ว่ามื้อนี้ยายจิ๋วก็หาพันธุ์บ่ได้เพราะว่า ส่วนมากแล้วเพิ่นสิเป็นเป็นหน้า เป็นหน้าติดเฮือนหน้าตีนบ้านพี่น้องตีนบ้านอีหลีเด้หลังบ้านนี่หลังบ้านเลยเพิ่นเห็นเพิ่นปลูกเนาะกขอซีนี่กขอซีมันสิดอดอหลายก็ก็ตัวนี้อีกดอหลายก็ตัวนี้คือเกี่ยวช่วงนี้ล่ะพี่น้องเกี่ยวช่วงนี้ล่ะ เกี่ยวช่วงที่ยี่สิบตุลานี่ล่ะอ่าช่วงประมาณนี้ล่ะเนาะยี่สิบยี่สิบห้านี่ล่ะ จ้า นี่ล่ะจ้ามื้อนี้ก็เลยก็พามาเบิ่งพันธุ์ข้าวเนาะพี่น้องนี่จ้า ในสายพันธุ์ข้าวนี่มีเยอะแยะพี่น้องในประเทศไทยนี่พี่น้องแต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันเนาะอยู่ที่ว่าหน้าเฮาน่ะ เป็นหน้าเขินน้ำบ่เป็นหน้ารูปบ่หรือว่าเป็นหน้าดอนเฮาก็เลือกพันธุ์ข้าวเอาเนาะมีหลายอย่างข้าวไร่ข้าวหยังก็มี แต่ว่าส่วนมากคนก็สิใส่ข้าวอันนี้ล่ะพี่น้องพี่น้องเนาะนิยมยอดนิยมเนาะค่ะเนาะ จะเอามื้อนี้ก็ มีแนวมาเว้าสู่ฟังแค่นี้เด้อค่ะเด้อนำเสนอสายพันธุ์ข้าวเนาะพี่น้องเนาะ อ่านำเสนอสายพันธุ์ข้าวคือเอื้อนง่ายๆก็คืออันนี้ มะลิดอเจ้าแดง มะลิใหญ่อ่าก็ขอหก จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามรับชมนำกันเนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า